ไปตีเล่นกับอาทีแล้วผมรู้สึกว่าแบบการที่เราตัดสินใจหรือว่า <Okay. S 2> จะขออยู่เกงใครอะพี่เก okay. ปผลทั้งหมดของมึงอะกูพอเข้าใจอยู่แล้วล่ะอูนหมื่นถุงก,ก่อนสิ้นปีถ้ามึงหาได้มึงก็ไปใส,ส่สุขขาวแล้วมาให้กู หรือเปลนพี่บวกจากยอดเดิมอยู่หลงดรอบติดแสนหนึ่งในบางจ่ายแล้วเกียร์สองแสนห้ามื่นถ้าขาดมันถ้าขาดมันไอ้าาน,น,นี่พี่เหรอขาดห้าหมืห่นแล้ว A ดรอปอีกห้าหมื่นพี่เหรอไอ้หลงก็ต้องเป็นแสนห้าปะใช่มืดบางแซมคอนเสิร์ายฉีดวัคซีนเข้าใจได้คอนเนอร์สองแสนห้า ต้มพูคุณคือที่ผมถามพี่เนี่ยของไอ้คุณกับไอ้ชมเนี่ยคือมันได้ของไปแล้วแต่มถือว่ามันตียาหรือพี่มันคับยาอยู่อ่ะไม่รู้ายาแก๊งหรือยามันเนี่อันนี้พี่ต้องถามพี่ผลมาก่อนไหมเดี๋ยวาถามพี่ผลปัญหาคือแอดดอ,อกแล้วจะไปคาบสัมผัสหรือวะก็รีบถึงไปแวะคับวะแหวกขอไปเรียบร้อยไปคับยาเลยนะ ใช่ใช่มันมันมันเหมือนเหมือนกับว่าเวลาเหลือมากมันก็เลยคาบยากันสองคนน่ะไม่แต่วเองก็เอาของไเองแล้วไม่ไปพร้อมกันเลยล่ะก็ใหม่ทีก็เคลียดออกมันจบไงก็ไม่เป็นไรก็แล้วก็ห้าหมื่นก็มาความพีชนะเออแล้วก็ห้าหมื่นก็ห้าหมื่นไงก็เหมือนที่กูเสียไงก็ถ้าอยากมันก็ห้าหมื่นน่ะย่าหลเงเก่งเชื่อพี่ดิถ้าเป็นช่วงที่ไม่ถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีกาชาตกาชาตยังไม่กำลังจะมากูคงไม่เก็บหรอก พี่อะเยาวซ์ซาพี่เจนครับเออเบเบคุยอะไรด้วยนะครับพี่ว่าเบว่าเบเอ,อ่อเบเบเบมีอะไรอยากจะบอกพี่ครับว่าไงอะไรวะคือมันมันเป็นเรื่องที่ที่แบบคือนนั่นแหละรครับเบวไงวะโอหกักแล้วเหรอ เราไปแปลาสีวะเนี่ยน้องไม่ได้ครับพี่ท้องผมอ้วนครับพี่ผมไม่ได้ท้องครับเหรอใช่ครับผมไม่รับเอ่อนั่นแหละครับพี่ที่ผมจะจะบอกพี่อะไรเรื่องอะไรผูเล่ผู้ใหย่าเล่ต์ฟูหย่เล่นอะไรอะไรอะไรผมอยากอยากอยากเป็นอยากเข้าแกงพี่ครับถึงมันอาจจะแบบ ดูอาจจะยิ่งใหญ่สำหรับผมก็ตามแต่นั่นแหละครับพี่ก็เยอยากมาอยู่ดูไว้แบบอะเบออแรกแรกมันไม่ได้มีความอยากขนาดนี้ครับผมยอมรับเลยเพราะว่าตั้งแต่ผมได้สัมผัสกับครอบครัวนี้ยครับพี่อ uh huh. ตั้งแต่ที่เราไปนู่นกันแล้วก็ที่ผมได้รู้จักพวกพี่พี่มา uh huh. ใช่ครับมันรู้สึกว่ามัน มันมันมันอบอุ่นนะครับแล้วก็แรกแรกผมไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าแบบเออว่าแก๊งจริงจริงอ่ะมันเป็นยังไงแต่แบบอ<า>พอดีผมไปอยู่ที่พี่รู้มาคือผมแบบไปตีเล่นๆกับอาร์ทีแล้วผมรู้สึกว่าแบบการที่เราตัดสินใจหรือว่า,<อ>าจะขออยู่แกงใครอะพี่แกงโปดทั้งหมดของมึงอะ่ะกูพอเข้าใจอยู่แล้วล่ะปูนหมื่นถุงก่อนสิ้นปีถ้ามึงหาได้มึงก็ไปใส่สูตขาวไว้แล้วมาให้กูแค่้แหละเจอกันทุกคนปัดีคืนดี เพี่เฉินก่อนพี่หมอก่อนพี่เซมีไม่เขียนพายากับพี่เฉินก่อนเหรอพี่เซอะไรวะไอ้ยาขายหมดแล้วนะไม่เขียนพี่เฉินไม่เขียนไปเอาเข้ากระเป๋าตัวเองดิอาจารย์อย่าเพิ่งมาที่เอ้ยอย่าเพิ่งไอสัตว์มาก่อนเลยมาก่อนเลยมาก่อนเลยเก็บตัเลยไอดอกบะเออไอไม่โดนไงหดอกอ่ามาเบ่งเคลียร์ก่อนเลยนะวันนี้ไม่อยู่เท่าไหรไม่อยู่กี่รอบอ่ามาเคลียร์ก่อนเลยรอบเดียวเอ้ยเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานด้วยเมื่อวานวันเนี้ยวันเนี้ยคุณเนี่ยต้องจ่ายผมอ่ะ สองแสนเก้าแสนที่อะไรวะเมื่อวานกับวันนี้ไม่อยู่ด้วยไม่อยู่ด้วยอีกห้าหมื่นมันมีเรื่องกับตำรวจไม่อยู่อ่ะห้าหมื่นทุกคนอะโดนกระบาดกูอยากว่าอยาหาว่ากูลำเอียงไอ้สัตว์เดาเอาคนดูกูไม่ปรับคนนี้กูไม่ปรับใส่เลย ไปเชิญหมวกคุยเห็นแล้วนะครับเหลือสองแสนลดให้เหลือสิบสี่เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ซันสิบสี่คูณสองแสนนะพี่คูณไปเลยเท่าไหร่ยาของพี่นกระเป๋าสี่สามโซนแม้ถ้ากูไม่เก็บมึงคนอื่นก็หาว่ากูยกเว้นให้มึงอีกคุยเหรอเขาเต็มเมื่อกี้ที่มาช้าค้ายาแกงครับไม่ใช่ยาสดวนสองล้านแปดครับพี่ชมไปเมื่อกี้ไาช้าแล้วทำไมค้าไม่รู้เวลาก็รู้อยู่ว่าแอร์ดรอปถูกไหมต้นแรกจะตามเพื่อนไปแล้วตอนนี้กระเป๋าเลยอีกอันหนึ่งค้าอีกอันหนึ่งก็แหละก็แหละตามนั้นห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่สามศูนย์พผมก็จ่ายเหมือนกันเพราะผมไปติดคุกผมแหกคุกเองผมเลือกที่จะมันอ่ะก็ห้าหมื่นอวบในสัตสองแสนถ้าเลือกจะมันอ่ะก็ห้าหมื่นอันนี้ไม่ให้ผมหลอกเลยเหรอจะหลอกหลอกแก๊งเพื่อยกันหลอกครับบินไม่อันนี้คือผมบอกผมอันนี้ผมไม่ได้อยากปรับนะอันนี้พูดกันตรงๆเพราะว่าอยากให้เข้าใจครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องของเข้าใจนะไม่อยากไม่ต้องอธิบายเนาะเวลาจ่ายแล้วถ้าอยากมันอ่ะก็ห้าหมื่นแค่นั้นเอง ส3 0เพราะเดี๋ยวผมกายช้บออกมาผมก็เติมคืนหมดเลยของที่บทตัวผมเสียเคยจะบุเคแล้วพี่เชินเออว่อาไงไอซ่าเท่าไห,นนะาหร่นะเมื่อกี้สองแปดครับพี่สองแปดสองร้อยแปดเหรอสองแปดใช่ครับสองแสนเศษน,นะพี่เอออันนี้พี่จะให้ผมหลอมเลยหรือว่าให้แก๊งหนึ่งเจ็ดหกเดี๋ยวหาวันว่างไปแก๊งก็ได้หรือถ้ามึงอยากว่างๆ<อ>ของมึงก็<อ>แล้วอยากไปก็แล้วแต่เองอ่ะเอ้ยเขี้ยกดผิดสัตส สอลแปใช่ไหมใช่ครับสองแปดเาหนึ่งเจ็ดหกครับพี่สองห้าสองแปดศูนย์สอ้าสอศนี่เขาทำให้ส่งเราไปจำอยู่แล้วไงที่แรกผมบอกเขาว่าเอาเรอหลังประมูลเขาบอกเขาด่วนใช้เงินผมก็เลยครับอกพี่ก่อนเล่นเงินในตัวลาบในสัตว์นี่พี่เขา,าผมนะเออ ที่บอกจะไม่รับของอ๋อให้บอกที่ผมรับของว่ามันมีการฉาปองครับมผมเชื่อว่าผมเติมที่ผมเติมอะมันทบคืนที่ผมรับของไม่ได้เพราะเดี๋ยวการฉาปองมาผมจะทําอะไรที่ผมอยากจะทํแล้วอันนี้ผมไม่ค่อยอยากทําสตอรี่เยอะไงมันเงินคนในแก๊งอะ่ะเข้าใจว่ามันมันทุกคนหามาทุกคนเหนื่อยมาแล้วผมเอามาทาสตอรี่บางทีผมสตอรีร่ผมเล่นเวลาผมเล่นนะผมไม่ค่อยคิดอะไรไงผมไม่ค่อยคิดถึงความคุ้มค่าเขาดูเข้าใจปะผมเป็นคนอย่างเงี้ยเวลาผมใช้ผมไม่ค่อยคิดถึงความคุ้มค่าผมผมแล้วทุกคนสนุกผมถือว่ามันคุม แล้พี ok ่รู well ้เหรอกระชาอะไรผมไม่รู้หรอกกระชาอะไรแต่กระชาที่อะไรก็ได้ตังค์กันนั่นแหละไปแล้วเจอกันทุกคนตะกูลเจ้าหิมะตาไปไหนพี่ลไปไหนเกลาเจอกันพี่ไปพี่ไปพักก่อนไปไหนพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออโอเคไปไหน วันนี้กูเกมกูไปเคลียร์งานก่อนพี่อยู่ในแก๊งกรณ์พี่เฉินวันนี้อยากอยู่กับพี่เฉินนะไม่กูขอไปแก้งานก่อนกูเกมไม่เฮียกูหนักเลยเออเกมหนักเลยนนะหักเโดนงานโอลิแฟนไปเออกูต้องเคลียร์ก่อนอย่าคุยกัโดนงานโอลิแฟนไปกูขอเคลียร์ขอเคลียร์กูขอเคลียร์แผงโอลิแฟนก่อนไอ้เฮียเดี๋ยวว่ากันสายเจอกันเว้ยไมปก่อนไปเฉียนไ่เห็นฟังนะไ่เห็นฟังนะเออพรุ่งนี้ไม่สตรีมแค่นั้นแหละก็เฮียละแค่นี้ไอ้สัดไว้เจอกันพี่เฉินก่อเต่าแค่นั้นอะ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. This legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just want to be the best at what I know.